สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องบุตรคนที่ เจ็ด สงครามมหาเวทค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวเริ่มต้นที่ นานมาแล้วเมื่อหลายทศวรรษก่อนมอลคิน ราชินีแม่มดแห่งความชั่วร้าย ได้ถูกอัศวิน เกเกอรีจองจำอยู่ในคุกใต้ดิน อันแสนมืดมิดในจิตใจของนางจึงมีแต่ความเครียดแค้นจนกระทั่งเวลาผ่านไปจันทร์สีเลือดพังงาดขึ้นฟ้า พลังของราชินีจึงได้ฟื้นคืนกลับมา นางจึงได้ใช้ร่างมังกรบินออกมาจากคุกนั้น เพื่อเริ่มต้นการแก้แค้นที่รอคอย แล้วภาพก็ตัดมาที่เกเกอรีที่ตอนนี้กำลังนั่งดื่มอยู่ในบาร์อย่างไม่สนโลก จนวิลเลียมลูกศิษย์ของเขาต้องเข้ามาสะกิดบอกถึงเสียงสั่นระฆังเรียกหมอผีที่ดังระงมอยู่ตอนนี้ พร้อมกับบอกว่าในโบสถ์เก่าที่หมู่บ้านมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุไม่เกินสิบขวบ เธอโดนบางอย่างเข้าสิง เกเกอรีจึงได้ตรงไปที่โบสถ์เตรียมอาวุธออกมาครบมือ ก่อนจะตรงเข้าไปในโบสถ์เด็กสาวที่ตอนนี้กำลังถูกล่ามโซ่ ก็ร้องคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง เกเกอรีจึงได้นั่งลงตรงหน้าเด็กสาว เด็กคนนั้นก็ได้พูดออกมา ด้วยน้ำเสียงที่หลอนผิดปกติว่า เจ้าควรจะสำเนียกตอนที่ทิ้งข้าลงไปในหลุม ว่ามันไม่อาจจะจองจำข้าได้ตลอดกาล เกเกอรีที่ได้ยินแบบนั้น จึงได้รีบนำผงเงินพิษออกมา ใส่ลงไปในถุง และรีบนำมันห้อยคอของเด็กสาว พร้อมกับพูดออกมาว่า หากเป็นเจ้าจริงๆ จงเผยกายออกจากเด็กบริสุทธิ์ซะ ทันใดนั้นเด็กสาวก็ล้มลงไป ราชินีแม่มดจึงค่อยๆหลั่งไหลออกมาจากร่างของเด็กสาว มารวมกันเป็นร่างจริงของนาง แล้วราชินีก็พูดออกมาว่า คิดถึงบ้างไหม คิดถึงสิใช่ไหมล่ะ นางนั้นยังได้พยายามพูดหลอกล่อวิลเลียม ให้ยำเกรงต่อนาง เกเกอรีจึงได้พูดออกมาว่าหลับตาซะ อย่าไปยำเกรง พลังนางจะยิ่งเพิ่ม วิลเลียมจึงได้รีบเรียกสติตัวเองกลับมา ก่อนจะลงมือใช้ขวานตัดเชือกระฆังโบสถ์แต่แล้วราชินีก็สามารถหลบได้ พร้อมกับใช้กรงเล็บควนไปที่หน้าท้องของเกเกอรีก่อนที่นางจะกลายร่างเป็นมังกรปีนขึ้นไป วิลเลียมจึงได้ยิงธนูปล่อยผงเงินพิษใส่ราชินี ตามมาด้วยโยนตะข่ายจับนางไว้ ราชินีจึงได้รีบบินหนีออกไป วิลเลียมก็พยายามดึงรั้งไว้ จนร่างของเขาถลายไปกับพื้น เกเกอรีจึงได้รีบตามมา ช่วยดึงตะข่ายไว้ จนผงเงินพิษได้ออกฤทธิ์ราชินีจึงอ่อนกำลังลง คืนร่างกลับมาเป็นคน เกเกอรีกับวิลเลียมจึงได้รีบช่วยกัน จับนางใส่กรงขัง แต่แล้วขณะที่วิลเลียมกำลังวิ่งหนีออกจากกรงราชินีก็ได้ใช้หางรัดตัวเขาไว้ ลากเขาเข้าไป นางยังได้สะกดจิตทำให้ความมืดเข้าครอบงำจิตใจของวิลเลียม ก่อนจะฆ่าเขา เกเกอรีจึงได้ตัดสินใจ ใช้ไฟเผานางทั้งเป็น แต่แล้วราชินีแม่มดกลับไม่สะทกสะท้านเลย นางได้กลายร่างเป็นมังกรบินหนีออกไป เกเกอรี่จึงได้ตะโกนออกมาว่าข้าจะตามล่าเจ้าเมาคินข้าจะตามล่าเจ้าแล้วภาพก็ตัดมาที่ทอมเด็กหนุ่มเลี้ยงหมูที่มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องออกไปจากชีวิตแบบนี้แต่แล้วอยู่ๆภาพนิมิตบางอย่างก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาหลังจากนั้นไม่นานเกเกอรี่ก็ได้เดินทางมาที่บ้านหลังนี้แม่ของทอมที่เห็นเกเกอรี่ก็ได้มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักส่วนเกเกอรี่นั้นก็ได้เอ่ยถามแม่ของทอมว่าคุณวอนใช่ไหมบุตรคนที่เจ็ดของบุตรคนที่เจ็ดอยู่ที่นี่ใช่ไหมอย่าปฏิเสธข้ารู้ว่ามีจริงๆจากนั้นเกเกอรี่ก็เข้าไปกินอาหารในบ้านก่อนจะเอ่ยถามลูกๆของวอนทุกคนว่าคนไหนคือบุตรคนที่เจ็ดทอมจึงได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับแนะนำตัวเกเกอรี่ที่เห็นแบบนั้นก็จ่ายเงินซื้อตัวทอมทันทีทอมจึงได้เดินไปกระซิบบอกแม่ว่าคนนี้แหละในนิมิตข้าแม่จึงได้พูดออกมาว่าอันตรายไปไหมเขาเป็นหมอผีนะแต่ทอมก็ไม่สนใจเขายินดีที่จะเป็นลูกศิษย์ของเกเกอรี่แม่จึงได้เปลี่ยนเป็นอวยพรให้เขาพร้อมกับบอกว่าจำเอาไว้นะทุกสิ่งที่ต้องใช้มีอยู่ในตัวลูกอย่ากลัวที่จะค้นหาแล้วแม่ก็มอบสร้อยเครื่องรางให้แก่ทอมในหน้าของราชินีนางได้บินกลับไปที่ยอดเขาปราสาทของนางโบนี่แม่มดผู้ติดตามของราชินีจึงได้ออกมาต้อนรับนางและรายงานสิ่งที่เกเกอรี่ทำต่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขาราชินีที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบรักษาใบหน้าให้โบนี่จนใบหน้าของนางกลับมาสะสวยแล้วราชินีก็ใช้พลังทำให้ปราสาทที่ผุพังสวยงามและอลังการดังเดิมในหน้าของทอมและเกเกอรี่ตอนนี้พวกเขาได้ออกเดินทางจนมาถึงที่ตลาดเกเกอรี่จึงได้สั่งให้ทอมไปหาซื้อของส่วนเขาจะแยกตัวไปหาอะไรดื่มก่อนทอมจึงได้รู้สึกเซ็งเล็กน้อยที่ตนถูกปฏิบัติเหมือนคนใช้และขณะที่ทอมกำลังเดินซื้อของอยู่จู่ๆก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งลากหญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดตรงมาทางนี้ผู้คนจึงต่างส่งเสียงเชียร์ให้ฆ่าแม่มดตนนี้ทอมที่ได้เห็นใบหน้าของแม่มดเขาก็พลันนึกถึงนิมิตที่เขาเคยได้เห็นซึ่งมันก็คือนางทอมจึงได้รีบตรงเข้าไปขวางชาวบ้านกลุ่มนั้นพร้อมกับบอกว่าข้าคือลูกศิษย์ของอาจารย์เกเกอรี่และข้าจะพานางแม่มดที่ชั่วร้ายนี้ไปกำจัดเองชาวบ้านที่ได้ยินชื่อของเกเกอรี่จึงได้ยอมให้ทอมพาตัวแม่มดไปเมื่อทั้งสองลับตาชาวบ้านไปทอมก็ปล่อยแม่มดตนนั้นไปโดยที่ดอกรักของทั้งคู่กำลังเริ่มผลิบานจากนั้นแม่มดก็ได้เดินทางไปที่ปราสาทจนได้รู้ว่าแม่มดตนนี้มีนามว่าอลิสและโบนี่ก็คือแม่ของนางซึ่งเธอนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากที่แม่ของนางกลับมามีใบหน้าที่สะสวยทันใดนั้นราชินีก็ได้ออกมาต้อนรับอลิสพร้อมกับพูดว่านี่สินะสายที่เจ้าส่งไปตามเกเกอรี่น่ะก่อนจะลองสูดดมกลิ่นกายของอลิสจนได้รู้ว่าพ่อของนางเป็นมนุษย์แล้วราชินีก็บอกให้อลิสชิมเค้กโลหิตเสริมพลังที่หน้าตาชวนอ้วกมากในหน้าของทอมและเกเกอรี่ตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยกากภูตที่เป็นอมนุษย์ระดับหกเกเกอรี่จึงได้พูดออกมาว่า ถ้าไม่ทำพวกมันยั่วมันก็จะไม่ยุ่งทั้งสองจึงได้พูดคุยกันจนไปถึงเรื่องศิษย์ที่เพิ่งตายด้วยน้ำมือของราชินีแม่มดทันใดนั้นทอมก็เกิดอาการสั่นและได้เห็นนิมิตอีกครั้งจนเขาวูบไปเมื่อทอมตื่นขึ้นมาเกเกอรี่ก็เอ่ยถามเขาทอมก็ยอมเล่าให้ฟังทั้งหมดจากนั้นเกเกอรี่ก็พาทอมไปที่บ้านของเขาทอมนั้นก็ได้เดินไปสะดุดตากับภาพของอัศวินเขาจึงได้อ่านเรื่องราวของภาพนี้จนได้รู้ว่านี่คือภาพของกลุ่มฟอลคอนภาคีแห่งอัศวินผู้อุทิศตนแด่การสู้รบกับพลังมืดและถ่ายทอดทักษะส่งต่อบุตรคนที่เจ็ดของบุตรคนที่เจ็ดและคนอื่นๆต่อไปซึ่งกลุ่มสมาชิกนี้นั้นมีเป็นพันๆคนเกเกอรี่จะได้พูดออกมาว่าผ้าผืนนั้นมันโบราณแล้วทุกคนตายไม่ก็กลายเป็นฝ่ายมารทอมจึงได้รู้ว่าตอนนี้กลุ่มฟอลคอนเหลือเพียงแค่อาจารย์เกเกอรี่คนเดียวแล้วเขาจะได้เอ่ยถามว่าแล้วการเป็นศิษย์ต้องใช้เวลาฝึกนานแค่ไหนกันล่ะเกเกอรี่ก็ตอบว่าสิบปีสำหรับศิษย์ของข้าคนก่อนแต่กับเจ้าให้ไม่เกินเจ็ดวันเพราะยามนั้นจันทร์สีเลือดจะเต็มดวงหนึ่งร้อยปีจะมีหนึ่งครั้งครั้งก่อนเกิดสงครามตามมาหลายปีทัพแม่มดถล่มทุกเมืองโลกยังไม่ฟื้นตัวดีเลยต้องกำราบราชินีให้ได้ก่อนจันทร์สีเลือดจะลับฟ้าซึ่งทอมนั้นก็คิดว่าเวลามันช่างสั้นเหลือเกินและในหัวของเขาตอนนี้ก็มีคำถามอีกมากมายแต่เกเกอรี่ก็ไม่ยอมให้เขาถามแล้วแถมเขายังได้สั่งให้ทอมคืนนี้ให้อยู่แต่ในห้องห้ามออกไปไหนแต่แล้วขณะที่ทอมกำลังนอนหลับเขาก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือดังแว่วขึ้นมาทอมจึงได้เดินตามเสียงไปจนได้เห็นว่าเสียงออกมาจากชุดเกราะเขาจึงได้เปิดหน้ากากชุดเกราะนั้นดูจนได้เห็นว่ามีกะโหลกของมนุษย์อยู่ด้านในนั้นและเมื่อทอมปิดหน้ากากลงชุดเกราะนั้นก็มีชีวิตราวกับผีสิงมันจะได้เริ่มไล่ล่าทอมทันทีทอมก็ได้วิ่งหนีแต่เขาก็หนีไม่พ้นเกเกอรี่จะได้รีบเข้ามาจัดการชุดเกราะผีนี้จนมันได้แน่นิ่งไปจากนั้นเขาก็หันมาต่อว่าทอมว่าข้าสั่งแล้วให้เจ้าอยู่แต่ในห้องเมื่อกี้น่ะบททดสอบแรกสอบตกยังไม่น่าแปลกใจบททดสอบสองไม้เท้าโรเวนสุดยอดไม้เท้าออกศึกควบคุมมันได้ก็สามารถคุมอาวุธได้ทุกอย่างแล้วเกเกอรี่ก็ไปนำดาบมาต่อสู้กับทอมพร้อมทั้งพูดแดกดันเขาพูดไปถึงพ่อไปถึงแม่ตั้งใจยั่วยุทอมดึงพลังของทอมให้ออกมาแต่มันก็ไม่ได้ผลทอมจึงได้โชว์สิ่งที่เขาทำได้ให้เกเกอรี่ดูคือการขว้างปามีดเกเกอรี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้หันมาสอนในสิ่งที่ทอมถนัดแทนตามมาด้วยการสอนใช้วัตถุดิบต่างๆอาจข้อมูลทั้งหมดที่ทอมต้องรู้เกี่ยวกับการล่าปีศาจทอมก็ตั้งใจฝึกและศึกษาตำราทั้งหมดในหน้าของราชินีราดูพ่อมดมืดก็ได้นำสุดยอดมือสังหารมาเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่การกลับมาของนางแต่ราชินีกลับดูแคลนยอดมือสังหารที่ราดูนำมาให้พร้อมกับบอกให้เขาเก็บไว้ใช้เองดีกว่าในหน้าของทอมจู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นและพลันได้ยินเสียงแปลกๆเขาจึงได้เดินตามเสียงนั้นไป จนได้ไปพบกับอลิสที่กำลังว่ายน้ำท่ามกลางแสงจันทร์ทอมจะได้เอ่ยถามนางว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่อลิสก็ตอบว่าข้ามาว่ายน้ำท่ามกลางแสงจันทร์เจ้าหันไปก่อนทอมก็ทำตามอลิสก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากน้ำพลางเสกชุดขึ้นมาใส่ทอมจะได้หันไปพร้อมกับยื่นมือช่วยจับเธอไว้อลิสก็จับมือเขาทันใดนั้นแสงสีฟ้าก็ได้บังเกิดอลิสจึงได้รีบสะบัดมือทอมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอลิสจึงได้พูดออกมาว่าว่ากันว่าเมื่อแม่มดได้สัมผัสแรกใต้แสงจันทร์กับผู้ชายที่จะได้ผูกพันเคียงข้างเธอจะเกิดประกายสีฟ้าทั้งสองจะได้มานั่งพูดคุยศึกษากันจนได้รู้ว่าแม่มดก็มีทั้งดีและไม่ดีและได้รู้ว่าอลิสคอยตามสอดแนมพวกเขาแต่ถึงอย่างนั้นทอมก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของอลิสได้ทั้งสองจึงเกือบจะจูบกันแต่แล้วเสียงกลของปีศาจทัศข้ารับใช้ของเกเกอรี่ก็กวนบรรยากาศซะก่อนทั้งสองจึงได้ขำออกมาแล้วอลิสก็ว้าหายไปเช้าวันต่อมาเสียงระฆังเรียกตัวหมอผีก็ดังขึ้นตามมาด้วยกองทหารมุ่งหน้ามาทางนี้เพื่อมาเชิญเกเกอรี่ไปที่นครหลังปราการเมื่อเดินทางไปถึงเกเกอรี่ก็ได้ถูกวานขอให้ช่วยปราบปีศาจร้ายซึ่งปีศาจตนนี้ก็คืออูรังมีร่างยักษ์ใหญ่นายกองพ่อมดผู้กระหายเลือดที่สุดของราชินีเกเกอรี่จึงได้ขอสู้แบบลุยเดี่ยวมีร่างยักษ์ที่กำลังบ้าคลั่งจึงได้พังกรงเหล็กออกมาทันใดนั้นเกเกอรี่ก็โปรยผงพิษใส่จนหมียักษ์ได้คืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดและด้วยความร่วมมือของทอมทั้งสองจึงสามารถจับอูรังได้แล้วเกเกอรี่ก็ยื่นคบเพลิงให้แก่ทอมบอกให้ทอมเผาอูรังแต่ด้วยความอ่อนโยนของทอมเขาจึงไม่สามารถทำใจฆ่าอูรังได้เกเกอรี่จึงได้เป็นคนจัดการเผาอูรังด้วยตัวเองพร้อมกับหันไปพูดกับทอมว่าอีกไม่นานเจ้าก็จะเป็นเหมือนข้าทอมนั้นก็รู้สึกแย่มากส่วนเกเกอรี่ก็คิดว่าทอมไร้ประโยชน์เขากับทอมจึงได้แยกทางกันตรงนี้ในหน้าของราชินีตอนนี้นางก็สามารถรวบรวมเหล่านายกองแม่มดพ่อมดพลังเหนือธรรมชาติลูกสมุนของนางมาได้ครบเหลือแค่เพียงอูลังที่ตอนนี้นางยังไม่รู้ว่าเขาได้ตายไปแล้วในหน้าของทอมอลิสนั้นก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเขาพยายามพูดปลอบแถมนางยังได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเกเกอรี่ให้ทอมฟังว่าเกเกอรี่ในตอนหนุ่มนั้นก็เคยรักกับแม่มดทอมจึงถึงกับขำออกมาอลิสจึงได้พูดต่อว่าทุกคนล้วนมีความลับจากนั้นทอมก็ให้อลิสหลับตาลงก่อนที่เขาจะบรรจงจูบนางอลิสก็จูบเขากลับราวกับสิ่งที่โหยหามานานทั้งสองจึงได้ตัดสินใจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่แล้วจู่ๆทอมก็เห็นนิมิตถึงสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาจึงได้บอกอลิสว่าข้าต้องกลับไปช่วยอาจารย์อลิสก็เข้าใจเขาวันต่อมาทอมก็เจอกับเกเกอรี่เกเกอรี่จึงได้พูดออกมาว่าข้าก็เคยเป็นวัยคึกคะนองไม่เชื่อฟังใครเหมือนเจ้า ซ้ำยังเคยรักกับแม่มดใช่เมาคินเมื่อก่อนนางไม่ได้ร้ายมากแต่นางถูกความกลัวและความเกลียดหล่อหลอมจนทำให้กลายเป็นแม่มดในมโนคติและเมื่อนางได้รับรู้ว่าข้าแต่งงานนางก็ไม่อาจทนเห็นข้ามีความสุขได้นางจึงได้สังหารภรรยาข้าอย่างเลือดเย็นข้าจับนางได้ก็ด้วยกลอุบายหลอกลวงว่ายังรักนางตอนนั้นข้ามีโอกาสที่จะปลิดชีพนางแล้วแต่ทว่าข้ากลับใจอ่อนได้แต่หลอกนางไปขังไว้ในหลุมลึกใต้พิภพคิดว่ามันจะจองจำนางได้ตลอดกาลแต่ข้าคิดผิดพลาดวันนี้ทุกชีวิตที่นางกลับมาฆ่าจึงเหมือนกับตราบาปของข้ามันคือเหตุผลที่ข้าต้องบีบให้เจ้าโหเทียมอย่าได้ทำผิดซ้ำย้ำรอยของข้าหากเจอแม่มดจงฆ่าซะจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อแต่แล้วระหว่างทางยักษ์บ็อกกาดก็โจมตีใส่รถม้าของพวกเขามันเป็นอสูรใต้พิภพที่อารมณ์ฉุนเฉียวเกเกอรี่จึงได้แนะนำให้ทุกคนวิ่งหนีบ็อกกาดก็รีบวิ่งตามไปจนไปถึงถ้ำเล็กๆบนหน้าผาสูงพวกเขาจะไม่มีทางเลือกต้องโดดลงน้ำไปแต่แล้วบ็อกกาดก็โดดตามลงไปด้วยจนทุกคนได้กระเด็นไปคนละทิศทางซึ่งทอมนั้นก็ซวยสุดถูกบ็อกกาดจับตัวได้เขาจึงได้รีบใช้มีดแทงไปที่นิ้วของบ็อกกาดจนบ็อกกาดยอมปล่อยมือทอมจึงได้ว่ายขึ้นไปบนหัวของมันและใช้มีดแทงอีกครั้งจนมันร้องออกมาแต่แล้วทันใดนั้นทอมกับบ็อกกาดก็ไหลล่วงตกลงไปยังหน้าผาน้ำตกจนทำให้บ็อกกาดหัวกระแทกเข้ากับหินสลบไปส่วนทอมนั้นโชคดีที่เขายังสามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้เขาจึงได้มานั่งพักเหนื่อยแต่พักยังไม่ทันไรโบนี่ก็โผล่มาแทงดาบใส่เขาทอมก็รีบจับดาบไว้ทันใดนั้นสร้อยเครื่องรางของแม่ก็เปล่งแสงส่งพลังผลักโบนี่ออกไปโบนี่จึงได้พูดออกมาว่าพลอยเม็ดนั้นเป็นของราชินีข้าเจ้าได้มาได้ยังไงแล้วนางก็กลายร่างเป็นมังกรขาวบินกลับไปจากนั้นทอมก็เดินกลับไปหาเกเกอรี่เกเกอรี่ก็กล่าวชมเขาที่รอดกลับมาได้และยังสามารถจัดการปีศาจที่ไม่มีใครเคยจัดการได้อีกแต่ทอมก็ไม่ดีใจเขาได้นำสร้อยคอของแม่ออกมาถามเกเกอรี่ว่านี่คืออะไรเกเกอรี่ก็ขำออกมาพร้อมกับพูดว่านี่นะเหรอหินทรอยอัมบอนของขลังที่สุดของแม่มดเสริมพลังให้กล้าแกร่งเสริมมนต์จำแรงให้เหมือนจริงมาเธอร์มัลคินเคยครอบครองมันอยู่ในมือของนางมันมีอำนาจมหาศาลจนกระทั่งมันถูกขโมยไปโดยแม่มดอีกตนทอมก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อพร้อมกับพูดออกมาว่าท่านจะบอกว่าแม่ของข้าเป็นแม่มดอย่างนั้นเหรอเกเกอรี่ก็ยิ้มออกมาทอมจึงได้เริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขาในหน้าของราชินีนางได้ต่อรองกับอลิสสั่งให้อลิสไปนำพลอยมาโดยแลกกับการไว้ชีวิตทอมอลิสจึงจำเป็นต้องทำจากนั้นราชินีกับเหล่านายกองก็เริ่มออกล่าตรงไปยังเมืองบ้านเกิดของทอมลงมือไล่ฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยไร้ความปราณีเมืองทั้งเมืองจึงได้ลุกเป็นไฟ แม่ของทอมที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้ลงมือใช้พลังจัดการหนึ่งในนายกองของราชินีราชินีจึงได้ตรงมาหาแม่ของทอมทันทีใช้หางตวัดจับนางไว้และลงมือใช้กรงเล็บที่แหลมคมเจาะเข้าไปในหัวใจของนางจนร่างกายของนางไม่สลายไปในหน้าของทอมอลิสก็ได้มาหาเขาและตรงเข้าจูบเขาทันทีแล้วอลิสก็พูดออกมาว่าข้าเปลี่ยนใจแล้วเราหนีไปด้วยกันนะทันใดนั้นเกเกอรี่ก็ขว้างโซ่จับตัวอลิสไว้ทอมจะได้รีบขวางทางเกเกอรี่ก่อนที่เขาจะตัดโซ่ปล่อยให้อลิสหนีไปเกเกอรี่จึงได้พูดออกมาว่าเจ้าโง่เอ้ยนางฉกพลอยไปแล้วทอมจึงได้รีบดึงคอเสื้อออกมาดูเขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังมากรีบวิ่งตามอลิสไปตรงเข้าไปในป่าราดูที่รอเขาอยู่จึงได้ยิ้มออกมาทอมที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบวิ่งหนีแต่ก็หนีไม่พ้นเหล่ายอดมือสังหารของราดูได้ออกมาจู่โจมใส่เขาเกเกอรี่จึงได้รีบมาช่วยทอมสู้พวกเขาได้วิ่งหนีไปสู้กันไปจนไปถึงที่หน้าผาทอมก็ถูกมือสังหารช่วยกันลากตกหน้าผาไปส่วนเกเกอรี่ในขณะที่เขากำลังตกใจที่ช่วยทอมไว้ไม่ได้ราดูก็ได้ใช้โซ่รัดคอเขาดึงลากจับตัวเขามาใส่ตะข่ายไว้เพราะราชินีได้สั่งให้จับตัวเกเกอรี่มาแบบเป็นๆเกเกอรี่จึงได้ถูกลากไปในหน้าของทอมเขานั้นก็ยังไม่ตายแต่เพียงแค่สลบไปวิญญาณของแม่จึงได้มาหาเขาทอมก็รู้สึกงงว่าแม่มาที่นี่ได้ยังไงแม่จึงได้พูดออกมาว่าทอมแม่ได้จากภพนี้ไปแล้วหลังจากพยายามสู้กับเมาคินแล้วไม่สำเร็จแต่ลูกจะเป็นคนทำสำเร็จลูกเป็นบุตรคนที่เจ็ดทอมและก็ยังเป็นบุตรของแม่มดอีกด้วยโลกนี้ไม่มีมนุษย์เช่นลูกมนุษย์คนเดียวที่จะสามารถใช้พลอยวิเศษได้ลูกต้องยับยั้งศักราชของนางก่อนที่มันจะเปิดฉากละความเศร้าออกจากใจใส่ความกล้าหาญลงไปแทนลูกพร้อมแล้วไปไปตามหาพลอยแล้วแม่ก็ว้าหายไปทอมที่เห็นไม้เท้าโรเวนตกอยู่ข้างๆเขาจึงได้หยิบไม้เท้าขึ้นมาและออกเดินทางทันทีในหน้าของอลิสเมื่อนางได้รู้ว่าทอมตายแล้วนางก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อแม่ของอลิสจึงได้พูดออกมาว่าแม่ให้พวกเขาตามลูกไปเองที่ทำก็เพื่อลูกมององค์ราชินีและทำใจซะอลิสจึงรู้สึกโกรธแม่มากส่วนเกเกอรี่ราชินีก็ได้พยายามสะกดจิตให้เขาเข้าสู่ด้านมืดมาเป็นพวกเดียวกับนางซึ่งเกเกอรี่นั้นก็ไม่อาจต้านทานพลังของพลอยได้เขาจึงได้เริ่มคล้อยตามมองราชินีเปลี่ยนไปทันใดนั้นอลิสก็รีบวิ่งขึ้นมาดึงโซ่ออกมาจากคอของราชินีแล้วนางก็วิ่งหนีไปเกเกอรี่จึงได้หลุดจากภวังค์ทันทีราชินีที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้หางรัดตัวเกเกอรี่แล้วเหวี่ยงเขาออกไป แล้วนางก็กลายร่างเป็นมังกรดำบินตามอลิสไปโบนี่ที่เป็นห่วงลูกจึงได้กลายร่างเป็นมังกรขาวตามไปด้วยอีกคนนางได้บินตรงเข้าใส่ราชินีจนทำให้เสาหินล้มลงมาทั้งคู่จึงได้เปิดฉากต่อสู้กันในหน้าของราดูเขาที่เห็นว่าเกเกอรี่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ค่อยๆกลายร่างเป็นมังกรยักษ์คำรามใส่เกเกอรี่เกเกอรี่จึงได้พูดออกมาว่าใช้ร่างมังกรสู้กับข้ารู้จักศักดิ์ศรีบ้างไหมลาดูจึงได้ยอมคืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์ต่อสู้กับเกเกอรี่ในหน้าของทอมเมื่อเขามาถึงปราสาทเขาก็ได้นำมีดจ่อไปที่คอของอลิสพร้อมกับพูดออกมาว่าพลอยของข้าอยู่ไหนอลิสก็ตอบว่ามันหล่นหายไปแล้วข้าทำเพื่อปกป้องเจ้าทันใดนั้นเหล่ามือสังหารก็สังเกตเห็นทอมพวกมันจะได้ตรงเข้าเล่นงานเขาทันทีทอมจะได้พยายามต่อสู้กับพวกมันจนเขาได้บังเอิญเจอสร้อยเขาจึงได้หยิบสร้อยขึ้นมาสวมทันใดนั้นสร้อยก็เปล่งแสงออกมาพร้อมกับไม้เท้าโดเวนได้เปล่งพลังเวทออกมาทอมจึงได้ใช้ไม้เท้านี้ต่อสู้กับนายกองจนเขาสามารถฆ่ามันได้ขณะเดียวกันเกเกอรี่ก็สามารถจัดการราดูได้ส่วนราชินีกับโบนี่ที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดตอนนี้ก็รู้ผลแพ้ชนะโบนี่ได้พ่ายแพ้ให้แก่ราชินีนางจึงถูกราชินีฆ่าราชินีนั้นก็รู้สึกผิดหวังมากที่ถูกพวกเดียวกันหักหลังแถมยังเป็นข้ารับใช้ที่นางไว้ใจนางที่เคยคิดว่าการทรยศหักหลังมีเพียงแต่ในสันดานของมนุษย์เท่านั้นจึงถึงกับต้องคิดใหม่แล้วราชินีที่เหนื่อยทั้งกายและใจก็เดินเข้าไปในปราสาทเกเกอรี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตามราชินีเข้าไปราชินีจึงได้พูดออกมาว่าข้ามันโง่เองเจ้าหลอกข้าเพื่อจองจำข้าในขุมนรกหลอกให้ข้าตายใจว่าเจ้ารักข้าเกเกอรี่จึงได้พูดออกมาว่ารักสิข้าเคยรักแต่มันหมดไปแล้วเช่นเดียวกับความเกลียดชังเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ราชินีพร้อมกับมีดในมือที่สั่นไหวของเขาราชินีที่เห็นแบบนั้นจึงได้ชิงลงมือบีบคอเขาก่อนทันใดนั้นทอมที่เคยเห็นภาพนิมิตนี้ก็ขว้างมีดใส่ราชินีจนราชินีล้มลงไปนางจึงได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไร้เรี่ยวแรงเต็มทีว่าข้าจะตามหลอกหลอนเจ้าแล้วนางก็สิ้นใจไปทอมจึงได้ลงมือใช้ไฟเผาร่างของนางหลังจากนั้นเกเกอรี่ก็ได้ใช้ไม้เท้าสร้างตาประทับอัศวินให้แก่ทอมรับเขาเป็นหมอผีอย่างเป็นทางการและเกเกอรี่นั้นยังได้ปลดเกษียณสละตำแหน่งอาจารย์ให้แก่ทอมอีกด้วยส่วนอลิสนั้นถึงแม้เธอจะเศร้าที่ทอมเลือกทางนี้แต่นางก็เข้าใจและเคารพการเลือกของทอมแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องบุตรคนที่เจ็ดสงครามมหาเวทเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย